สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ก่อนอื่นเนาะจะไปพบกับการวิเคราะห์เดี๋ยวขอโฆษณานิดนึงก่อนนะครับ <laughs> นะนะในกลุ่มก็ยังมีคงให้แนวทางอยู่นะครับ แนวทางสกอร์สูง นะครับ ครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังครึ่งแรกนะครึ่งแรก ถ้ามาสูงแรกนะครับ ก็จบไปนะครับ สี่สิบห้า นาที แต่ถ้าไม่มาครึ่งหลังเราก็ตามย้ำนะครับ อย่างผลงานของ เมื่อช่วงกลางวันนะครับ ก็เข้าไปให้ไว้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คู่นะครับ ก็สูงแรกนี่เข้าไป หนึ่ง คู่ สอง คู่นะครับ คู่มาชิดะนะ คู่ฮอกไกโดนะครับ คาชิมะแอตเลอร์นะครับ แล้วก็อุระวะนะครับ ก็ สี่ คู่นะครับ จาก ห้า คู่ส่วนฟูจิเอดะนั้น มายิงครึ่งหลัง หนึ่ง ประตูตอนราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะ ก็หูแหว่งไปนิดหน่อยนะครับสำหรับนี้แล้วก็นี่ก็มีแถมให้นะ วันนี้แถมให้กี่คู่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่นะครับ ในช่วงหัวค่ำนะ ก่อนที่จะไปบอลใหญ่เตะก็แนะนำลงทุนนะครับ ในส่วนของสกอร์เนาะ ส่วนสายเต็งเดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงสายเต็งเราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็วิเคราะห์ได้อยู่นะครับ สำหรับคู่ใหญ่ในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับบอลคู่ใหญ่วันนี้นะครับ ไปกันที่นัดชิงของ เอฟ เอ คัพนะครับ ระหว่างคริสตัล พาเลซพบกับทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอ่า นะครับสถิติพบกันคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของแมนซิตี้ เอาแล้วเริ่มสูสีดูดีกันมาแล้วนะครับนะ ในช่วงหลังๆนะครับสองปีที่ผ่านมานะเป็นทางด้านของไม่มีใครอ่าจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามารถเอาชนะไปได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นัดนะครับสี่นัดจากหกนัดหลังสุด นะครับมีเพียงสองครั้งที่เสมอกันนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้แมนซิตี้ก็ค่อนข้างสถิติได้เปรียบอยู่พอสมควร ผลงานของคริสตัลพาเลซนะครับคริสตัลพาเลซนั้นห้านัดหลังสุดก็ชนะสองเสมอ ไปสามนัดนะครับเสมอไปสามนัด ส่วนแมนซิตี้นั้นนะครับก็ เรียกว่าห้านัดหลังนี่ก็ชนะมาสาม สี่นัดนะครับสี่นัดเสมอ เซาแธมป์ตัน ศูนย์ศูนย์ ไปนะครับนัดล่าสุด โอเค ทางด้านอัตราต่อรองกันบ้างนะครับราคาพูลนะครับของ นะครับตอนนี้ก็ราคาพูลนี่ค่อนข้างที่จะให้ไปทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น มีโอกาสที่จะชนะสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าทางด้านราคานะครับราคา ราคาเต็งนะครับ ราคาเต็งนะครับ ตอนนี้เริ่มมีการปรับขยับมาแล้วนะครับ จากที่เปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ยืนฝั่งทางแมนซิตี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็โดยชื่อชั้นก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนสูงเต็มเวลานะครับ สูงเต็มเวลานะครับ ยังคงอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูราคาหน้าเว็บกันครับ ทางด้านราคาหน้าเว็บอ่านใจเจ้านะครับ เกมนี้นะครับ เจ้าอย่างที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เปิดราคามานะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ให้ทางฝั่งรองในส่วนของคริสตัลพาเลซนะครับส่วนแต่ว่าล่าสุดนั้นราคาขยับปรับลงนะครับ ก็มาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า แล้วนะครับ มาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ทางด้านราคาพูลให้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสชนะ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ ให้ทางคริสตัลพาเลซมีโอกาสชนะเพียงแค่โดยให้ได้จ่ายสูงถึง สี่ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พูลเสมออยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ส่วนทางด้านสูงเต็มนะครับ สูงเต็มเปิดมา สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ไหลไปกินที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาแบบนี้อ่านได้ว่านะครับ ตอนนะครับฝั่งราคาสูงนั้นนะครับ เจ้ามองว่านะครับ เกมนี้นะมีโอกาสที่จะออกอย่างน้อย สาม ประตูก็เป็นได้นะครับ โดยที่สังเกตว่าราคา สองจุดห้า นั้นจ่ายเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เท่านั้นนะครับ ไม่ถึง แปดสิบ ดี แล้วก็ไหลไปกินที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์ เก้าสิบสอง ครับ จ่ายฝั่งสูง หนึ่งร้อย นั่นหมายความว่าถ้ามี สาม ประตูก็จะจ่ายครึ่งหนึ่งของราคาเต็มนะครับ แต่ถ้าเราเลือกลงทุนในส่วนของ สองจุดห้า ถ้ามี สาม ประตูเราก็จะกินเต็มนะครับ แต่ว่าจะได้น้ำเพียงแค่นะครับ เจ็ดสิบแปด เท่านั้นนะครับ จาก หนึ่งร้อย นะ ส่วนทางด้านฝั่งเต็งนะครับ ฝั่งเต็ง เกมนี้เจ้ามองว่านะครับ มีโอกาสที่แมนซิตี้อาจจะชนะไม่ขาดนะครับ ก็เปิดราคามานะครับ ให้ฝั่งต่อของแมนซิตี้นั้นนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า นะฮะ ถ้าเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ชนะลูกเดียวได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าให้อยู่ฝั่งรองของคริสตัลพาเลซนะครับ ถ้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นหมายความว่าเกมนี้มีโอกาสที่แมนซิตี้อาจจะชนะไม่ขาดเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้น เพราะว่าเป็นบอลถ้วยนะ อะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะยื้อกันไปจนถึงยิงจุดโทษก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าเป็นบอลถ้วยออกเสมอนะครับ แล้วยื้อไปยิงจุดโทษนะครับ ราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ก็จะแพ้ทันทีนะครับ โอกาสจะเกิดสกอร์เป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะมีได้ทั้ง สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ หรือ <coughs> หรือ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น สาม ประตูต่อหนึ่ง ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ในทัศนะส่วนตัวเกมนี้นะครับ ผมขอเลือกลงทุนในส่วนของฝั่งสกอร์สูง เชื่อว่าสกอร์น่าจะออกมาประมาณอยู่ที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่แมนซิตี้เป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็เลือกลงทุนฝั่งสกอร์สูงที่ สองจุดห้า ราคา ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ มี สาม ประตูรวมกินเต็มทันทีนะครับ และถ้าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ หนึ่ง นะครับ ชนะ หนึ่ง ประตูขึ้นไปนะครับ ก็จะนะครับเลือกลงทุนที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมก็น่าจะได้จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนท่านใดนะครับ แฟนคลับแฟนนะครับ ช่องนะครับ มีคอมเมนต์อย่างไรนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนถ้าท่านใดสนใจนะครับ จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี The Scoreboard นะครับ มีแนวทางนะครับ ในส่วนของสกอร์สูงให้ทุกวันนะครับ ให้ทุกวันก็มีสเต็ปด้วยนะครับ เต็งก็สอบถามกันหลังไมค์มาได้นะครับ ว่าสนใจเต็งคู่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้นะครับ แต่เน้นแนวทางสกอร์สูงเนาะ เพราะว่าใครยิงเราก็ยิ้มนะครับ มีขอให้มีสกอร์อย่างน้อย หนึ่ง ประตูนะครับ เราก็จะได้กำไรทันทีนะครับ สนใจแนวทางเดียวกัน แอด คิว อาร์ Code เข้ามาปรึกษามาพูดคุยกับแอดมินได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลการแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ว่าจะออกมายังไงนะครับสำหรับฟุตบอลนัดชิง เอฟ เอ คัพระหว่างคริสตัล พาเลซพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีครับ